เลิกจ้างผู้ประกาศหญิงอีก คนเก่งนิสัยดี ช่องเรตติ้งดังย่านรถติดมาก ให้อ่านข่าวถึงสิ้นปีนี้ พิธีกรดังเผยข้อมูลใจหายอีก เลิกจ้างผู้ประกาศหญิงอีก คนเก่งนิสัยดี ช่องเรตติ้งดังย่านรถติดมาก แจ้งให้อ่านข่าวถึงสิ้นปีนี้ ชาวเน็ตคาดเดาจนรู้ว่าใคร หลังจากที่ผู้ประกาศข่าวคนดังที่เรียกว่าอยู่กับช่อง 3 มานาน หน้าตาเป็นที่คุ้นเคยเป็นโลโก้ของช่องเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นดาวอภิสรา โอ๊คนิธินาถ ทรายเบญจมาลัน ต่างทยอยกันออกมาประกาศลาช่อง 3 ตามมาตรการปรับโครงสร้างทีวีช่องใหญ่ ด้วยการลดพนักงานให้ได้ 30% ทำให้มีพนักงานทั้งระดับบรรณาธิการผู้ประกาศข่าว ต้องบอกลางานที่รักที่อยู่กับช่อง 3 มานานจนใจหาย ล่าสุดต๊ะนารากรโพสต์ปริศนาข้อความว่า ผู้ประกาศถูกเลิกจ้างไม่ได้มีแค่ช่อง 3 นะจ๊ะ ช่องเรตติ้งดัง ย่านรถติดมาก และเลิกจ้างผู้ประกาศหญิงคนเก่งนิสัยดี โดยแจ้งว่าให้อ่านข่าวถึงสิ้นปีนี้ โดยชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์คาดเดากันจำนวนมาก และมีคนเดาถูกด้วย บ้างก็ถามว่าเขาให้เหตุผลว่าอะไรคะพี่ต๊ะ ซึ่งต๊ะก็ได้ตอบว่าลดค่าใช้จ่าย กว้างมาก ย่านรถติดทั่วกรุงเทพ เป็นช่องของสามีอากิ๋มใช่ไหมครับบอสต๊ะ ใช่คนที่ชื่อคล้ายๆโรงเรียนจีนไหมคะ อักษรย่อผอผึ้ง โดดเด่นข่าวต่างประเทศปะคะ เป็นต้น ขอบคุณข่าวสดค่ะ